แค่ได้ฟังเสียงของเธอหัวใจของเขาก็แทบจะละลายเขาตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าเขาจะต้องทวงความยุติธรรมคืนให้กับหนูน้อยผู้น่ารักคนนี้ให้ได้ โจโจเองก็ไม่ได้กังวลเลยแม้แต่น้อยเธอไม่ได้พูดผิดเพราะพวกเขาเป็นฝ่ายลงมือก่อนจริงๆไม่อย่างนั้นพวกเธอก็คงไม่ทำร้ายพวกเขา ในเมื่อเขาพูดมาแบบนี้แล้วรองผู้กำกับจึงให้คนไปเอาภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์เมื่อครู่นี้ไว้มา ภาพจากกล้องวงจรปิดตัวนี้ชัดมากอีกทั้งยังสามารถบันทึกการสนทนาของพวกเขาเอาไว้ได้อย่างชัดเจนอีกด้วย รวมไปถึงเรื่องที่พวกเขากล่าวหาว่าอวีเจอใช้เส้นมาแคสติ้งในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ทันใดนั้นสีหน้าของรองผู้กำกับก็ดูเคร่งขรึมขึ้นมา อย่างที่ทราบกันดีว่าผู้กำกับหลิวเป็นคนที่เข้มงวดในเรื่องการคัดเลือกนักแสดงมากๆที่ผ่านมาเขาจะคัดเลือกนักแสดงจากฝีมือและทักษะเท่านั้นต่อให้ใครจะมีเส้นสายใหญ่โตแค่ไหนก็ไม่ได้มีผลกับเขาเลย แต่การที่พวกเขาพูดว่าอวีเจอใช้เส้นเข้ามารับการแคสติ้งในครั้งนี้ก็หมายความว่าพวกเขากำลังดูถูกผู้กำกับหลิวว่าคัดเลือกนักแสดงอย่างไม่โปร่งใสอยู่ รองผู้กำกับมองไปยังชายทั้งสองคนนั้นด้วยสีหน้าที่เย็นชาไสหัวไปให้พ้นต่อไปนี้ห้ามพวกคุณมาแคสติ้งภาพยนตร์ของผู้กำกับหลิวอีก เมื่อได้ยินคำพูดของเขาชายทั้งสองก็ตกใจเป็นอย่างมาก แต่ในขณะที่พวกเขากำลังจะพูดต่อนั้นก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้ามาดึงตัวพวกเขาออกไป โจโจและฮัวจี้อันชะโงกหน้าไปมองพลางทำเสียงไม่พอใจเล็กน้อยใครใช้ให้พวกเขามารังแกคนอื่นกันล่ะ ฮัวจี้อันอบคอของอวีเจอเอาไว้แน่นใบหน้าเล็กๆของเขาถูกไปมาอยู่ตรงซอกคอของอวีเจอพ่อครับพ่อดีกับผมที่สุดเลย เมื่อได้ยินคำพูดของเขาอวีเจอก็รู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาอีกครั้ง เขาไม่ได้สนใจเรื่องซุบซิบนินทาแต่เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีใครที่ยืนหยัดสู้เพื่อเขาแบบนี้ อันอันพูดเสมอว่าตัวเองโชคดีมากที่ได้พบเขาแต่ที่จริงแล้วเป็นเขาเองต่างหากที่โชคดีที่ได้มาพบกับอันอัน ไม่นานนักโถงทางเดินก็กลับมาสงบอีกครั้งผู้กำกับหลิวเดินออกมาจากห้องแคสติ้งด้วยหนวดเคราบนใบหน้าของเขาจึงทำให้สีหน้าของเขาดูดุไปเล็กน้อยเขาไม่ได้สนใจสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นแม้แต่น้อยแต่สายตาของเขากลับจับจ้องไปที่อวีเจอนายมีธุระต่อหรือเปล่าไปกินข้าวด้วยกันก่อนสิ ครับอวีเจอพยักหน้ารับทั้งที่เขาเผชิญหน้ากับผู้กำกับที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการบันเทิงแต่เขาก็ยังคงไม่ถ่อมตัวหรือเอาแต่ใจผู้กำกับหลิวครับแต่ผมต้องขอพาเด็กๆไปทำแผลก่อนนะครับ อืมไปกันเถอะผู้กำกับหลิวมองเขาก่อนจะพยักหน้า โจโจจึงรีบปล่อยขาของหลานชายผู้กำกับหลิวหนูน้อยหยิบเอายันคุ้มภัยออกมาจากกระเป๋าก่อนจะยัดใส่มือของเขาขอบคุณพี่ชายมากนะคะสิ่งนี้ถือว่าเป็นของขวัญแทนคำขอบคุณจากหนูพี่ชายจำเอาไว้นะคะวันนี้พี่ชายห้ามเข้าใกล้น้ำเป็นอันขาด หลังจากที่พูดจบเธอก็กระโดดโลดเต้นไปพร้อมกับอวีเจ๋อ หลานชายของผู้กำกับหลิวมองไปที่ยันในมือของตัวเองด้วยความประหลาดใจ ผู้กำกับหลิวเองก็เหลือบมองด้วยเช่นกันแต่เขาก็ไม่ได้เก็บเอามาใส่ใจ แต่รองผู้กำกับที่อยู่ข้างๆนั้นเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้เขาจึงพูดขึ้นว่าเด็กน้อยคนนี้เป็นเด็กที่ดูดวงแม่นๆคนนั้นนี่นา ดูดวงอะไร ก็รายการวาไรตี้ของเหล่าหวังไงครับเด็กคนนี้ดูดวงเป็นตอนนั้นเธอถ่ายทอดสดและดูดวงให้กับผู้ชมซึ่งเธอดูดวงแม่นมาก หลังจากที่พูดจบเขาก็หันไปมองหลานชายของผู้กำกับหลิว ถ้าหากเป็นเรื่องจริงหลักก็เช่นนั้นเขา เมื่อได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของผู้กำกับหลิวก็เปลี่ยนไป คนในสายงานแบบพวกเขานั้นค่อนข้างเชื่อในเรื่องพวกนี้มากเพราะขนาดจะเปิดกองก็ยังต้องหาคนมาดูฤกษ์ดูยาม เชื่อไว้ก่อนย่อมอุ่นใจกว่า ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็จำได้ว่าหลานชายของเขากำลังวางแผนที่จะไปชายหาดในบ่ายวันนี้ด้วย เมื่อคิดถึงเรื่องนี้สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นจริงจังขึ้นมาทันทีเขาจึงกำชับกับหลานชายว่าวันนี้อยู่ใกล้ๆฉันไว้ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น หลานชายของผู้กำกับหลิวชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าอย่างเชื่อฟังและเขาก็มองตามโจโจไปด้วยสีหน้าที่สงสัยมากขึ้น